สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรียนเรื่องการหารนะคะอ่ะมาแล้ว 24 ค่ะ เราจะนำมาหารด้วย 6 นั่นเอง ท่องสูตรคูณลูก 6 1 เป็น 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 นะคะ 6 4 24 เราก็จะได้ 4 มาเป็นคำตอบนั่นเอง ท่องสูตรคูณได้ไม่เป็นปัญหาค่ะ แต่ถ้าท่องไม่ได้เอาข้ามมาลูกข้ามกำแพงมา เอา 24 มาหารด้วย 6 เหมือนเดิม แต่ 6 เราจะทำให้เล็กลงนะคะ 6 ก็คือ3คูณ2 3 2 6 ใช่ไหมล่ะ เท่ากันเป๊ะเลยเอา 3 ตัวแรกไปหารด้วย 24 ก่อน 3 เท่าไหร่ได้ 24 ท่องสูตรคูณค่ะ 3 1 เป็น 3 3 2 3 8 นะคะ ได้ 24 24 ก็จะเหลือ 8 แล้วนำ2ไปหาร 8 2 เท่าไหร่ได้ 8 คะ2 4 ได้ 8 นะคะ 8 โดนตัดไปนะคะอ้าวโดนตัดหมดแล้วทั้งหมดทั้งมวลเหลือ 4 ตัวเดียวนะคะคำตอบของเราก็คือ 4 นั่นเองนะคะเก่งมากใครตอบได้บ้างเอ่ยนะคะอ่ะไปดูโจทย์ต่อไปเลยลูก โจทย์ข้อต่อไปของเรามีอยู่ว่า 48 หารด้วย 8 ค่ะ ท่องสูตรคูณลูก 8 1 เป็น 8 8 2 16 8 3 8 4 8 5 8 6 8 6 ได้ 48 นะคะ ท่องสูตรคูณได้ไม่เป็นปัญหาค่ะ ท่องไม่ได้ข้ามมาลูกข้ามมาเอา48 มาหารด้วย 8 เหมือนเดิม แต่ 8 เราจะทำมันเล็กลงโดยการเอา 2 ไปคูณ2คูณ2นะคะ2 2 4นะคะ4 2 8 ได้ 8 เท่าเดิมเป๊ะเลยนำ2ตัวแรกก่อนลูก2ตัวแรกเราจะนำไปหารด้วย 48อ้าว2หาร 4 ได้นี่2เท่าไหร่ได้ 4 2 2 2 4 ตัวแรกหมดไปเหลือตัวที่2ลูก2ตัวแรกไปหาร 8 ด้วย2เท่าไหร่ได้ 8 2 4 8 ค่ะหมดหน้าที่ตัวหารตัวแรกไปนะคะ ตัวที่2ค่ะนำไปหารด้วย 24 2เท่าไหร่ได้ 2 ก่อน2เท่าไหร่ได้ 2คะ2 1เป็น 2ค่ะเหลือ 4อีกตัวหนึ่ง2เท่าไหร่ได้ 4 2 2 2 4 นั่นเองค่ะตัวที่2ก็หมดไปอีกเหลือตัวสุดท้ายตัวหารนะคะ ตัวที่3นำไปหาร 12 2เท่าไหร่ได้ 12ท่องสูตรคูณ 2 6 12ค่ะ12ก็โดนตัดไปนะคะเขาหารแล้วทั้งหมดทั้งมวลโดนตัดหมดเหลือ6ตัวเดียวเพราะนั้นคำตอบของเราก็คือ ใครตอบได้ คือ6นั่นเองค่ะโดนตัดไปหมดแล้วนี่ใช่ไหมล่ะเอามาดูโจทย์ข้อต่อไป72ค่ะเราจะนำมาหารด้วย9นะคะเอาท่องสูตรคูณเลยลูก9เท่าไหร่ได้72 9 1 9 9 2 18 9 3 9 8 72ค่ะอ้าวเก่งมากใครท่องได้ท่องไม่ได้ข้ามกำแพงมา72เหมือนเดิมมาหารด้วย9แต่9เราก็ทำให้มันเล็กลงเหลือ3คูณ3นะคะ3 3 9เท่าเดิมเป๊ะนะคะเอา3ตัวแรกเนี่ยไปหารด้วย72สิ3เท่าไหร่ได้72เอาไปหาร7ก่อน3 2ได้6เพราะนั้น7เนี่ย มันก็ต้องเหลือแค่1นะคะเพราะ3 2ได้6แล้วนะเอ้าเหลือ12ค่ะเนี่ย3ตัวเดิมไปหาร12 3เท่าไหร่ได้12 3 4 12นะคะอ้าวหมดหน้าที่ตัวหารตัวแรกไปนะคะอ้าวมาดูตัวที่2นะ3ตัวที่2ไปหารด้วย24 3เท่าไหร่ได้24ท่องสูตรคูณ3 8 24นะคะ24ก็โดนตัดไปเพราะเหลือ8แล้วเขาหารแล้วนี่ทั้งหมดทั้งมวลโดนตัดหมดเลยเหลือ8ตัวเดียวเพราะนั้นคำตอบของเราก็คือ8ค่ะ <laughs> โอเคเป็นยังไงมั่งคะเด็กๆเอาไปฝึกนะคะวิธีเดียวกันเนี้ยเรานึกขึ้นได้นะลูกเราจับตัวเลขมาฝึกทำของเราเองเลยบ๊ายบาย